องบรรเลงมาร่วมกันร้องบรรเลงร้องบรรเลงมนต์เพลงคาราบาวมาร่วมกันร้องบรรเลง
ครับนี่คือนักดนตรีสั่งตรงมาจาก
ร้องบรรเลงร้อง
เมืองเสือ ที่เห็นไฟแวบมันนี่เรามาดูต้นไฟกันดีกว่าครับว่ามันมาจากไหนกัน
ไอ้ขยันเราเรียน
มันมาจากไฟฉายนี่เองครับพี่น้องครับผม
สายตากว้างไกลไม่เสื่อยเสอ ลีลาเหิมฟัง
บนเขามันไม่ค่อยมีอะไรครับผม
ฟังเพลงรักรักขานปานกลืนกินฟังเพลงดินดินพาดเลียลาดไป ฟังเพลงเศร้าเศร้าจนน้ำตาไหล เคลิ้มใจติดเสียงเพลง
รู้สึกว่าหัวเทปเริ่มหย่อนครับผม เอาไปสักหน่อยก่อนจะดีนะ
โอ้จาน
เดี๋ยวคอยมาฟังดูของแท้กันแล้วกันครับ มันเป็นสูตร เบียร์ ผ่านการหมักหมมจริงๆครับผม กินแล้วหมักหมมไม่ได้ค่อยไปไหนได้หรอกครับเมาแยะ มันเป็นป่า มันมีสัตว์ป่า สัตว์ป่านั้นหายากต้องลำบาก มา ไหนวะ
ไป นี่คนบาปแล้วนี่มาน้ำคนดี
เอา เย็น เสียงคลื่นซัดซา มองเห็นไกลสุดขอบฟ้า มีทะเลทุกเว
มีทะเลทุก ไม่
ลา แต่บางทีไม่มีเธอ
เห็นน้ำเห็นน้ำ
<laughs> เฮ้ยมึงแดกไหม
ตัดหาฟัง
ไม่
เหมือนจะรำคำควรหา ไม่ใช่ตลกนะครับพี่น้องครับผม ปิด
เอาสู้กินแล้วขี้แก้วอะ